สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันที่ป้านดีใหม่นะครับเซิร์ฟ731นะฮะก็อย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากอะไรตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมและชมคลิปผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาในหน้าช่องครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยก็ EP ที่แล้วเนี่ยนะฮะเราก็เพิ่ง เลือกเทพมานะครับเป็น ซึกาดอนนะ อ่านผิดขออภัยนะ บางเว็บก็บอกว่า ซือกาด้งอะไรซือกาดอน <laughs> อ่านยากจริงๆนะ เดี๋ยวขอปั้นก่อนแล้วกันนะครับเอาแบบ basic basic ไม่ได้ปั้นเก่งมากหรอกนะฮะ อันไหนกดได้ก็กดไปนะเพราะว่าไม่มีหินถ่ายทอดเนาะ ก็อัพตาม item ที่เรามีแล้วกันนะครับผม ชื่อในภาษาอังกฤษเนี่ย blacephalon นะครับผมอ่านว่า blacephalon แล้วกันเนาะ หรือจะอ่านว่าซึกาดอนดี <laughs> ครับเกรดไปก่อนแล้วกันนะครับผมบอกก่อนเลยครับตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะคุณสมบัติค่อนข้างดีนะครับ มี skill กลุ่มแรง skill เดี่ยวแรงนะครับ แล้วก็นะฮะ เอฟเฟกข้อเสียเลยก็คือเลือดลดตลอดในการออก skill แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill นั้นนะ kill ศัตรูได้เนี่ยเลือดจะเต็มเลยนะครับ แล้วก็ ultimate จะเพิ่มความโกรธ 100% ด้วยนะใช้ ultimate ได้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะควบคุม HP มันได้หรอกนะครับเลือดมันอะเพราะว่าไม่มี item ไม่มีทั้งอาวุธสวมใส่ที่เป็น Apple ใช่ไหมกินของเหลือรวมถึง skill ลึกลับผมก็ไม่ได้มีพวกเด้งเลือดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกอาจจะลำบากนิดนึงก็คือเริ่มจะลดบ่อยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมลองเล่นดูก่อนนะฮะถ้า kill ศัตรูได้เนี่ยมันก็จะได้เลือดเต็มเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไงก็ได้ให้มันตีแรงไว้ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาปั้นกัน ปั้นให้ได้มากที่สุดแล้วกันเราเลือกมาแล้วเนาะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับในส่วนของเลเวล45เนี่ยนะครับ มันจะมีการปลดล็อกเกี่ยวกับการใส่เครื่องประดับได้แต่ว่าตอนนี้นะมันยังใส่ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ส่ง quest นะฮะ พอเลเวล45เนี่ยมันจะมี quest เด้งขึ้นมานะฮะให้เรากดภารกิจตรงนี้ เดี๋ยวไปคุยก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเด้งแล้วปลดล็อกในส่วนของการใส่เครื่องประดับให้เรานะครับ โอเคป่ะมันจะต้องมีการได้เครื่องประดับก่อน แล้วก็ไปคุยเขาจะให้กล่องประดับมานี่ครับไปที่เป้นะฮะ นี่ครับไปที่กล่องประดับกดใช้งานนะฮะ โอเคพอกดใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ยประดับมันจะเข้าไปอยู่ที่ตัวโปเกมอนนะไปที่อาวุธนะฮะนี่ครับ นี่ครับเครื่องประดับเนาะกดใส่แค่นี้ครับก็จะเพิ่มพลัง ประดับมันก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับอาวุธเครื่องป้องกันแล้วก็รองเท้านะฮะ ไอ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องประดับอะไรเงี้ยก็สามารถ รับชมในคลิปในช่องได้เลยนะฮะ โอเค ไปที่ประดับอีกครั้งหนึ่งเขาจะสอนครับในการอัปเกรดนะฮะ วิธีเพิ่มครับพลังของเครื่องประดับนะครับก็เป็นการเอาประดับเข้ามายัดด้วยกัน สูงสุดได้ถึง10อันนะฮะแล้วก็กดใช้ทองนะครับแล้วก็ ผลึกที่มันเป็นสีม่วงๆนะมันจะเพิ่มพลังให้กับประดับนั่นเอง ต่อครับ ถัดไปนะครับก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการล้างเครื่องประดับนะครับก็ให้เราเอาประดับมาแล้วก็ล้าง stat ได้นะครับมันจะ random stat ให้เราใหม่นะครับ สำหรับใครที่ไม่พอใจ stat เดิมก็สามารถมาล้างได้โดยใช้ประดับนะครับที่เป็น type เดียวกันนะครับ คุยส่ง quest กันต่อเลยนะครับ ทำทีนึงส่ง quest ไปนะครับช่วงแรกๆก็ถัดไปครับก็จะสอนในเรื่องการรวมเครื่องประดับนะฮะการรวมเครื่องประดับก็คือเอาประดับชนิดเดียวกันมารวมกันเพื่ออัปเกรดเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับผม มันก็จะมีสีขาวอัปเกรดเป็นสีเขียวเขียวอัปเกรดเป็นสีฟ้าฟ้าเป็นสีม่วงม่วงเป็นสีทองทองเป็นทองคำอะไรเงี้ย โอเคด่านปลดล็อกแล้วเดี๋ยวเราไปลุยด่านกันดีกว่านะครับผม ก็สำหรับ EP นี้เนี่ยคงไม่ได้ดันเลเวลอะไรมากมายแล้วเพราะว่าเราเร่งกันมากเลยตั้งแต่6วันที่ผ่านมา 6-7 วันเนาะ เพื่อให้ได้45เพื่อให้มันทันกิจกรรมซึ่งตอนนี้นะครับใช้เวลาประมาณ6วันก็ ผ่านกิจกรรมได้เทพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ6วันเลเวล45นะประมาณบางคนก็ใช้เวลาเร็วกว่านี้ แต่ของผมเล่นเรื่อยๆไงก็ประมาณ6วันนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือกิจกรรมให้เล่นอีกประมาณ1อาทิตย์นะฮะ1อาทิตย์เนี่ยนะครับตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่าจะให้ได้เลเวล70แต่ดูทรงแล้วคงไม่ถึงนะ เพราะว่าเลเวล70เนี่ยมันจะมีได้รับของอะไรด้วยนะ เบื้องต้นเอา55ก่อนแล้วกันนะครับมันจะมี ตุ๊กตาแจกนะครับตุ๊กตาเชสปินนะครับผมเพิ่มพลังให้กับทีมได้โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกขั้นหนึ่งน่าจะเป็นเลเวล65มั้งเขาจะแจกหนังสือกราดอนด้วยน่าจะ100ชิ้นนะ แล้วก็เลเวล75เนี่ยมันจะแจกพวกอุปกรณ์ประดับแล้วก็บัตรอัพ EXP มั้งรู้สึกว่าจะ500ชิ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าปีนี้เพิ่งจะเล่น ID ใหม่เป็น ID เซิร์ฟกิจกรรมเป็นเซิร์ฟแรกด้วย ID แรกนะไม่เคยเล่นเลย เราเล่นแต่เซิร์ฟเก่าอยู่นะ โอเค พอในปีถัดไปเซิร์ฟที่ผมเล่นวันนี้ก็จะกลายเป็นเซิร์ฟใหม่ของจะเป็นเซิร์ฟเก่าของปีหน้านะ แล้วเราค่อยสมัคร ID เล่นกันใหม่ ID นึงเนี่ยผมเล่นเป็นปีนะครับผมไม่ได้เลิกง่ายๆนะเล่นเป็นปีแหละ อย่าง626ก็เล่นมา1ปีนะครับเก่ง1เดือน เซิร์ฟ700ก็เล่นมา3เดือนจะเข้าเดือนที่4ละ ส่วนเซิร์ฟนี้เล่นมา1อาทิตย์นะครับ เราก็มาทำภารกิจที่อยู่ในฟาร์มอยู่อะไรเราให้จบแล้วกัน EP นี้ครับเดี๋ยวเคลียร์นะครับเคลียร์ภารกิจสนุกก่อนนะฮะเดี๋ยวพอเคลียร์อาจจะไม่ถึง150นะอาจจะใกล้ๆนะ พอใกล้ๆเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บก็จะไปเล่นผ่านด่านต่อนะครับผม จะเอาให้จบสักเกาะหนึ่งนะครับไม่รู้จะไหวไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อ่ะนี่ครับ blacephalon นะครับ ผมเรียกมัน blacephalon แล้วกัน นี่ครับ skill ของเขาเนี่ยตีแล้วเลือดลดเห็นไหมครับเลือดมันลดตั้ง 25% นะ แต่ว่าพอมันเปลี่ยนร่าง master เนี่ยอัตราการลดของมันจะเหลือแค่ 10-15% เท่านั้นนะครับก็ถือว่าดี แต่ว่าก่อนที่จะถึงจุดๆนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องหา item ที่เพิ่มเลือดมาให้มัน จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้หนาตัวมันจะบางนะครับแต่ damage หนักมากผมบอกเลยก็มี skill เผาไหม้ด้วยนะครับ skill ที่มันปาไฟอ่ะนะครับมันจะทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้หมดเลยนะฮะถือว่าดีนะครับผม ก็ค่อนข้างเก่งนะครับเก่งมากนะฮะตีแรงมากๆนะฮะ มี skill ผีนะครับ skill ไฟนะครับถือว่าใช้ได้เลย
โอเคเรียบร้อยนะครับไม่ไหวนะฮะต่อกันเลยนะครับผมก็ตรงนี้ เราไปเล่นอะไรกันต่อดีนะครับ นี่ไงหลังนักล่าดีกว่านะครับผมไปตีบอสนักล่าเล่นหนึ่งครับเอาพวก item มา up นะครับเป็นผลึกเนาะ blacephalon นะครับจัดไป ตีแรงนะครับแต่บางนิดนึงเลือดน้อย ต้องลองดูนะครับ คือถ้าเลือกฮีทรายมาเล่นก็เบื่อใช่ไหมผมก็เบื่อมิวทูเกราะก็เบื่อ ยูโนวาก็เบื่อ จะเลือกฮีทรานก็เบื่อนะครับมันเคยเล่นแล้วโฮโอนี่คือหนักเลยผมเล่นทุก ID เลยนะฮะ ก็สำหรับฮีทรานกับโฮโอเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเล่นตอนท้ายนะครับ late game แล้วค่อยเอามาปั้นเล่น เพราะว่าเดี๋ยวรอกิจกรรมมันวนใหม่อีกรอบแล้วผมค่อยมาสุ่มกาชาแล้วกันแต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็คือต้น EP เลยก็คืออยากจะเล่นเจ้าหัวไฟนะฮะ <laughs> เหตุผลคืออะไรนะไหมไม่มีคนเล่นแค่นั้นแหละผมแค่อยากลองเฉยๆเอามาลองกับ ID ใหม่ด้วยนะครับค่อนข้างท้าทายอยู่นะฮะ โปเกมอนไฟนะครับก็มีหลายตัวแหละนะครับที่เล่นได้แต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นตัวนี้จริงๆนะครับแทบไม่มีเลย ไม่มีเลยดีกว่านะครับไม่เห็นเลยนะฮะน้อยมากๆนะครับผม โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ คือถ้ามันเทียบกันกับพวกฮีทรานกับโฮโอมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับไอ้เจ้าหัวไฟมันไปไม่ได้สุดเหมือนเท่าโฮโอกับฮีทรานอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับตอนแรกผมคิดในใจผมเอ้ย ไอ เอนเต้ผีก็น่าสนใจเนาะอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวไว้ late game ค่อยว่ากัน เพราะว่ามันใช้หนังสือกราดอนตั้งเอ้ย เศษชิปตั้ง 5,000 นะฮะไม่ไหว <laughs> เก็บไม่ทันครับเล่นไปแค่5 วันเอง โอเคครับเห็นไหมตีแรงผมบอกแล้วมันตีแรงมากนะฮะ มันตีหนักอะบอกแค่นี้เลยนะฮะ แค่เลือดมันลดเฉยๆนะฮะ แต่เราก็มีวิธีแก้ไงผมบอกวิธีแก้ไปแล้วใน รีวิว blacephalon นะ ซึ่งมันทำได้จริงๆว่าผมรีวิว ID 1 ID มีอยู่ใน ID หนึ่งที่ มี stat ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็มีของค่อนข้างครบ ตีไปเนี่ยเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับ พอเลือดลดแล้วเนี่ยนะครับมันก็เด้งกลับมาเต็มเหมือนเดิม ฮิวเลือดทีเนี่ยเป็นแสนนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเลือดจะลดนะครับ เดี๋ยวเราเล่น PVP กันหน่อยนึงนะครับ คือผมเล่นเพื่อ เช็คเฉยๆนะว่ามันไหวไหม เอ้าเวรกรรม ไม่ได้เอา blacephalon เข้ามานะครับ โอ้โห ผิดแผนเลยนะครับบอกแค่นี้แหละ <laughs> น่าจะแพ้ด้วย สู้ไม่ไหวแล้วมั้ง เดี๋ยวดูก่อน ไหวไหมวะเนี่ย โอ้โห โดนสอย น่าจะไม่ไหวนะครับ แล้วก็การยืนตำแหน่งยืนผิดด้วย ผมจะต้องเอา ถ้าลิซาดอนเล่นมันต้องลิซาดอนอยู่ตรงกลางเนาะ อ๋อ แล้วก็ตอนนี้ที่ผมเล่นมาเนี่ยผมเห็นจุดอ่อนของทีมผมก็คือ เจ้ายักษ์ส้มเนี่ยคือบางมากนะครับ บอกแค่นี้เลย ตัวโคตรบาง ตีแรงก็จริงนะเร็ว แต่ว่าบางมากนะครับ ถ้าเทียบกับไอ้ blacephalon ยักษ์ส้มบางกว่าเยอะนะฮะ ตอนนี้กำลังพิจารณาดูเลยว่า อาจจะเอายักษ์ส้มออกนะฮะ แล้วเอาลิซาดอนกลับเข้ามาใหม่ แต่ก็ EP นี้ลองลุยไปก่อนนะครับ โอเค แต้ม110แล้วนะครับ 110ไล่กดไปเรื่อยๆแล้วกันตรงนี้ ตอนนี้เพชรมีอยู่ 1,894 นะครับ ไอ้พวกด่านผจญภัยเนี่ยมันก็ตันหมดเลยนะ แต่ว่ามันมีด่านใหม่เกิดขึ้นมาอยู่ด่านหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะลงเล่นด่านนั้นแหละนะครับ ก็จะลองดูว่าตั้งแต่ด่าน1ไล่มาเนี่ย มันจะเล่นได้ประมาณไหน โดยที่ ใช้พลังกายให้เรามีอยู่แล้วกันเนาะ จริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ไม่ได้นี่หว่า ผมเพิ่งสุ่มกาชาตัวที่2ไป เอ้ย ผมกำลังจะสุ่มกาชานี่หว่า เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย สุ่มไปแล้ว เออ ใช่ EP นั้นสุ่มตัวที่2ไปแล้ว ตัวที่3อยู่ที่ 15,000 เนาะ ต้องเก็บอีกเยอะเลยอะนะครับ 15,000 ตอนนี้มีบัตรฟักไข่กับเพชร แสดงว่าต้องเก็บ เพชรอีกประมาณ 10,000 นะครับ โห ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็เกือบเดือนได้มั้งเนี่ยเก็บอย่างเงี้ย น่าจะนานอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยครับ ผมจะเล่นด่านนี้ไล่ไปเรื่อยนะครับ อ่ะ ไป ผมเล่นไปแล้วด่านหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาต่อกัน ด่านหนึ่งเนี่ยเล่นมาตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับ แค่ลองเชิง อ่ะ blacephalon ครับ ตีอยู่นี่เลย เห็นปะมันตีเลือดลด 25% นะครับ แต่ถ้าเกิดผมคิวศัตรูได้เนี่ยนะครับ ผมจะเลือดเต็มนะครับ เดี๋ยวดูคอยดูแล้วกัน ทำให้ดู อ่ะเนี่ย ปึ้ง เลือดเต็มเห็นปะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะ แค่คุณไม่โดนตีก็พอ อ้าวเวรกรรมเลือดลดแล้วอาจจะตายก่อน <laughs> เดี๋ยวให้กราดอนเปิด buff ช่วยแหละ อ่ะเดี๋ยวดูนะผมตีเป้าหมายตายผมก็เลือดเต็มเดิมปุ้งเลือดเต็มเห็นไหมเห็นไหม ผมบอกกันแล้วว่าไม่ได้เล่นยากอะไรนะครับผมแค่จับจังหวะการออก skill ให้ดีนะครับ แต่ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่เร็วกว่าก็เรียบร้อยครับเกมแน่นอน ก็ต้องยอมรับไปนะฮะว่าเราสู้ไม่ได้นะฮะ แน่นอนสิ่งแรกคือเราต้องเร็วกว่านะครับมันจะเล่นง่ายนะฮะ โอเคก็ผ่านด่านไปเรื่อยแหละนะครับไม่มีอะไร วันนี้เรามาตุลีด่านเป็นหลักนะฮะผมเลเวลเนี่ยขึ้นเลเวลหนึ่งก็แจ่มแล้วนะครับเพราะว่ามันก็จะเริ่มขึ้นยากแล้ว EP ละ1เลเวลก็ถือว่าบุญแล้วนะฮะ ก็เล่นทีนี้ไปก่อนแล้วกัน อย่าถ้าเล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็อย่าเอาเจ้ายักษ์ส้มออกแล้วกันเดี๋ยวลิซาดอนกลับเข้ามาใหม่เนาะ ยังไงก็ลิซาดอนก็มี master นะครับ เจ้ายักษ์ส้มอ่ะข้อเสียคืออะไรรู้ไหมไม่มี master ครับมีแต่ร่างสัตว์เท่านั้น ยักษ์ฟ้าก็ยังมี master ใช่ไหมยักษ์เขียวก็มี master แต่ยักษ์ส้มน่ะ ไม่มี master ครับก็เลยแบบว่าไม่สุดไง คนถึงก็ไม่ค่อยชอบเล่นกันแต่ว่าผมเอามาเล่นต้นเกมเพราะว่ามันตีแรงเฉยๆ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวเล่นจริงๆอ่ะคุณก็มาเล่นได้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เนี่ยบาเซฟาลอนดอง <laughs> ตายง่ายนะครับ ลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ ไล่มานะครับอีกด่านหนึ่ง ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห โดนแล้วครับโอ้โหโดนแล้ว โอ้สะดวกแชทไหมครับแป๊บนึงครับยังไม่สะดวกนะฮะอีกแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมตอบกลับให้แป๊บนึง ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น <laughs> เดี๋ยวตีเลยนะครับ ตุ๊บ นะพอตีเต็มแล้วเลือดลดเอ้ยเลือดเต็มตีตายแล้วเลือดเต็ม นะครับผม ไปกันต่อนะครับตรงนี้นี่อ่ะฟาดเข้าไป ไอ้บังกิรัสเนี่ยมันแพ้ skill ต่อสู้นะมันโดน4เท่า พวกบังกิรัส ไอ้ยักษ์ส้มก็มี skill ต่อสู้นะครับบาเซฟาลอน ก็ตีได้เช่นกันนะครับ อุ้มเรียบร้อย4ดาวนะ ก็4ดาวง่ายอยู่นะครับไม่ได้ยากอะไรนะฮะ ได้เพชรได้อะไรมาก็เก็บไว้ก่อนนะฮะ ตอนนี้เลเวลตัวละครก็45นะ ก็โปเกมอนก็45แต่ว่ามีเจ้าหัวไฟเนี่ยบาเซฟาลอนเนี่ยเลเวล12เองนะฮะ EXP ไม่พอนะครับ วัน EP นี้นะครับตัวละคร ID นี้รับบทเป็นวายไลท์มูซาชิแล้วกันนะฮะ 626 เนี่ยผมใช้ เล่น ID ใหม่นะตอนนู้นนะนานมาปีกว่า2ปีแล้ว เล่นเป็นชิโรน่านะ เป็นจตุรเทพนะครับ ส่วนเซิร์ฟ700เนี่ยมันเป็น ID เก่าไม่มีชุดแฟร์นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บแลกชุดแฟร์ให้ดู เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะไล่ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องชุดแฟร์กันนะ จริงๆผมเคยทำคลิปแนะนำชุดแฟร์ไปแล้วเนาะ ก็ไปหาดูได้แต่ว่าน้องๆหลายคนก็บ่นว่า มันหาเพจมันดูใน playlist มันหาคลิปยากเพราะว่าคลิปมัน900กว่าคลิปใช่ไหม คือมันแยกยากมากตอนนี้นะครับ เราไม่ได้แยกไว้ตั้งแต่แรกเนาะ ถ้ามานั่งทำวันนี้ทั้งวันก็ไม่เสร็จนะฮะ ถ้าผมมานั่งแยก playlist นะ ผมไม่มีคลิปลงเลยวันหนึ่งอ่ะ มันใช้เวลานานมากๆนะ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะ ไอเราก็ไม่คิดว่าเราจะทำป้าย ID ใหม่เยอะขนาดนี้ <laughs> เข้าใจไหม เข้า ID ที่3แล้วอ่ะ คือไม่คิดว่าจะทำเยอะขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะมีคนดูด้วยนะครับ ตอนแรกตั้งใจจะทำแค่ไกด์เฉยๆนะครับ การเล่นเทคนิคการเล่นต่างๆ กิจกรรมก็ไม่คิดว่าจะอัปเดตทุกวันอังคารทุกวันศุกร์เลยซ้ำนะครับ ก็พอมันรวมๆกันเนี่ย ทั้งป้าย ID ใหม่ ทั้งกิจกรรมรีวิวโปเกมอน นะครับ วิเคราะห์ ID ฝากขาย ID 5 อย่างเนี่ย มันกลายว่ามันอยู่ใน 900 คลิปหมดเลย มันก็ปนกันอยู่เนาะ แต่มันก็คือ Poke Saga แหละนะครับ อย่างที่บอกถ้าแยก playlist นะ ลำดับ การแสดงผลของวิดีโอมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ซึ่งผมเองผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลดีนะครับ ต่อช่องหรือเปล่า โอ้สู้ไม่ไหวแล้วอะ มันจะโดนหนักว่ะ นี่ได้อยู่ได้อยู่ ดีนะ ulti ของตัวยักษ์ส้มตีเสือมันลอยเว้ย เอ้าเมื่อกี้ผมไปกดใช้ skill นั้นเฉยเลย โอเค เรียบร้อยครับ ถึงไม่ได้4ดาวก็ไม่เป็นไร เพราะ blacephalon มันตายนะ โอเค ด่าน7นะครับลุยกันต่อเลยนะฮะ อันนี้เกาะใหม่แล้วนะ เกาะที่แล้วก็คือ complete ไปละ มาลองดูครับ นี่ล่ะ skill สายฟ้าครับตีไม่โดนอยู่ละ ตีเจ้ายักษ์ส้มกับกราดอนไม่ได้ เพราะว่ามี skill ธาตุดินอยู่ในตัวนะฮะ โดนครับ ตัวรู้สึกว่าตัวไฟฟ้านะครับ ที่ผมนึกได้นะ ก็มีเซราล่าแหละที่ตีธาตุดินได้ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นเซราล่านะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย นี่ล่ะ EP นี้นะ ID นี้จะเน้นนะครับทำกิจกรรมนะ เดี๋ยว การลงคลิปเนี่ย ผมก็จะลงแค่ 14 วันแรกก่อน หลังจากนั้นเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงต่อไหม เดี๋ยวตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะลงหรือไม่ลงนะ ถ้าลงนะครับ จะต้องมี ID ใด ID หนึ่งที่ต้องออกไปนะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยแล้วกัน ผมไม่สามารถที่จะ นั่งทำ3 ID ลงป้าย ID ใหม่ 626 700 731 ได้ภายในวันเดียว ผมเหนื่อยมากนะครับ เพราะว่ามันต้องอัดเยอะมาก ID แล้วตีละ1ชั่วโมงอะอัดตัดต่อ Export VO ชั่วโมงกว่านะครับ มันค่อนข้างเสียเวลาไปกับ 1 วันในการทำจนมากเกินไป เพราะว่าลักษณะการเล่นป้าย ID ใหม่ทั้ง3เซิร์ฟมันก็ไม่ได้ต่างกันก็คือการเล่นดันเลเวลไปเรื่อยๆ ถูกไหมเอาตายเลยเว้ย เอาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมทำ2 ID เนี่ย ได้นะ ไม่มีปัญหา นะครับผม ID ที่นะฮะเข้าข่ายที่ผมจะดันออกเนี่ยน่าจะเป็น626แหละนะครับคิดไว้นะเพราะว่า626เนี่ยมันประสบความสำเร็จหมดแล้วนะคือมันเป็นสิ่งที่ผมตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าผมจะทำได้แค่นี้คือไม่ได้ตั้งใจว่าทำ20-30 ล้านนะคือตั้งใจทำ10 ล้านเล่น1ปี เป็นสายฟรีไม่เติมอะไรเงี้ย เป็นไกด์นำทางคือมันทำหมดแล้วอะนะครับเพราะฉะนั้น626ก็ค่อนข้างอิ่มตัวนิดนึงนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังทำคลิปลงเรื่อยๆอยู่ถ้ามันมีการอัปเดตใหม่ๆอย่างเนี้ยได้เรคอซ่าได้อะไรมาก็ทำ master ทำอะไรก็ไล่อัปเดตให้ดูนะครับแต่ว่าการที่จะมาเล่นปั้น ID ใหม่ให้ดูทุกๆวันเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน700เนี่ยเซิร์ฟ700ก็ยังเป็นเซิร์ฟที่กลางๆนะครับผม ก็พลังยังแค่2ล้านกว่าๆก็ยังทำได้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยนะครับว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเอาไงต่อ นี่อะไรโดนไปดิครับ โดนครับ นี่อะไรโดนไปดิครับ ก็ นี่อะไรไป อ้าวได้อยู่นะ โอเคยังอยู่ที่4ดาวนะครับ รอบที่แล้วนี่เมื่อกี้แพ้แบบกากเลยอันนี้ จับจังหวะการออก skill ใหม่นะก็ชนะเหมือนเดิมนะครับผม ด่านที่8แล้วนะครับเหลือเยอะเลยนะเนี่ย ลุยกันต่อนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเล่นให้หมดแหละนะครับถ้ามันผ่านได้ก็เล่นหมด แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โดนครับ ยังไงต่อ นี่ไงเรียบร้อยโอ้แม่งเป็นบิน โอ้ยโดนเลยนะครับ บางทีผมกดไวไป ผมจะไม่ค่อยคิดอะไรเยอะ โอเคไม่ต้องใช้ไฟโถ โอเคนะครับ เว็บสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ไล่ตีไปนะครับ โอ้โหแม่งปล่อยพายุทรายมาแล้วงานงอกแล้วนะครับผมอ่ะ จัดไป1ดอกครับผมเรียบร้อยติดผมไม่ไปแถมอีก1ครับ อ่ะพอได้อยู่4ดาวอยู่ข้างหน้าครับอย่าเพิ่งตายก่อนแล้วกันเรียบร้อยอ้าวโถ หายเลยนะครับผมจบเลยอ่ะเรียบร้อยครับ กดได้4ดาวเลยนะโอ้เซ็งเลยอ่ะโอ้นี่เอาคืนไปอ่ะ3ดาวก็ได้นะครับ โอเคโหเสียดายครับ ไอ้บาสลอนตายก่อนนะไม่งั้นได้4ดาวแล้วนะครับผมตรงนี้นะ อ่ะด่านถัดไปนะครับผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยจะเริ่มสู้ไม่ค่อยไหวแล้วนี่ไงสีแดงอ่ะเดี๋ยวลองด่านลูเกียสักด่านหนึ่งผมว่าด่านนี้แม่งเก่งแน่ๆเลยเพราะว่าลูเกียแม่งเป็นร่างทองด้วยเป็นบอสนะครับผมและลูเกียเนี่ยแม่งค่อนข้างตีแรงนะครับผมก็เอาลงยากเหมือนกันตรงนี้นะเอ้ยได้อยู่นะโอเคนะครับใช้ได้อยู่
ได้ไหม
อ่ะ โอเค ไหนอ๋อลูเกียอยู่เว็บ3นะครับผม ลองดูครับ แม่ง โดนเข้าไปโดนเข้าไปโดนเข้าไปจัดเข้าไปโอเค อ่ะเรามาเจอลูเกียแล้วนะครับผม นี่ละโดนไปดิ โอ้โหตีไม่เข้าครับ ตีไม่เข้าแน่ๆ เอามา ลองดูโอ้โหไม่กระดิกเลยนะครับจบแล้วชีวิต ไม่ไหวนะดูท่าแล้ว เดี๋ยวลองไล่เก็บสมุนน้อยมันก่อน โอ้โหเรียบร้อยครับไปแล้ว1 แล้วประเด็นคือ skill ดินแม่งตีไม่ได้ด้วยนะครับโอ้โหแล้ว skill อื่นมันก็เบาๆนะฮะ คือมันตีพอได้อยู่นะแต่ว่า ไม่สุดอะ โอ้โหจะตายแล้วเรียบร้อย ไม่ไหวนะ <laughs> ตายว่ะโอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยเลยอ่ะไม่ไหวแล้วนะครับผมนี่ล่ะโอ้ โอเคนะครับตามสภาพนะ โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็อย่าลืมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ